ไทยแลนด์แดนสยาม เรื่องราวก็ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านฝนมาเป็นร้อยๆปีแล้วครับ ซึ่งต้นกำเนิดสิ่งแรกในสยามนั้นมาจากไหนใครให้กำเนิด เดี๋ยววันนี้เราไปดูสิ่งแรกในสยามกันครับ โรงแรมแห่งแรกของไทย โรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลกรุงเทพครับ คือโรงแรมแห่งแรกของประเทศไทยครับ เริ่มขึ้นมาในสมัยรัชกาลที่ 4 ซึ่งประชาชนมีการไปมาหาสู่กันครับตามชาวบ้าน ซึ่งชาวต่างชาติโดยเฉพาะชาวจีนที่เข้ามาในสยามประเทศในเวลานั้น ก็ไปพักตามศาลาวัดครับ เพราะไม่มีที่อยู่ โดยต่อมานะครับเมื่อคณะทูตซึ่งมีโดยหม่อมราโชไทยกลับมาจากยุโรปครับได้นำแนวคิดต่างๆนะครับในการโครงสร้างของโรงแรมมาพัฒนาจนกระทั่งมีหนังสือพิมพ์รายปีของหมอบัตรเลนะครับ ซึ่งฉบับดังกล่าวเนี่ยก็ได้เกิดการสร้างโรงแรมในประเทศครับ จนมาถึงสมัยรัชกาลที่ 5 ครับได้มีการปรับปรุงโรงแรมอย่างครั้งใหญ่ โดยให้มีความสะดวกสบายและหรูหรามากยิ่งขึ้นกว่าเดิมครับตามแนวของตะวันตก มีการนำไฟฟ้าเข้าไปใช้ในโรงแรมเป็นครั้งแรกครับที่โรงแรมโอเรียนเทล มีการเปิดห้องอาหารภายในโรงแรมแบบเต็มระบบสุดๆครับ โดยในสมัยนี้เองนะครับธุรกิจในโรงแรมในประเทศไทยก็รุ่งเรืองขึ้นนะครับ โดยมีการเปิดโรงแรมต่างๆ เพิ่มมากขึ้น โดยเช่นในปีพศ 2413 นะครับ โดยมีการเปิดโรงแรมขึ้นใหม่ สร้างขึ้นและบริหารโดยชาวต่างชาติทั้งหมดครับ จนกระทั่งถึงปีพศ 2465 กรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินนะครับ ผู้บัญชาการการรถไฟในสมัยนั้น ได้สร้างขึ้นมาและมีชื่อว่า โรงแรมรถไฟหัวหิน ซึ่งเป็นโรงแรมที่สร้างขึ้นใกล้กับสถานีรถไฟหัวหินครับ ซึ่งเป็นโรงแรมแรกที่สร้างขึ้นโดยคนไทย โดยมีคนไทยเป็นผู้บริหารงานทั้งหมดครับ และเป็นโรงแรมที่เกิดจากโรงแรมริมชายหาด โดยเปิดให้บริการเมื่อวันที่ 1 มกราคมครับ พุทธศักราช 2466 ปัจจุบันเป็นโรงแรมในเครือเซ็นทราครับ หนังสือแบบเรียนเล่มแรกของไทย จินดามณีคือหนังสือแบบเรียนเล่มแรกของไทยครับที่เป็นภาษาไทย โดยมีเนื้อหาครอบคลุมเรื่องการใช้สระพยัญชนะวรรณยุกต์การแจกลูกการผันอักษรต่างๆครับ โดยมีทั้งจินดามณีที่แต่งขึ้นในสมัยอยุธยาตอนกลางครับ โดยพระโหราธิบดีที่โคตรฮิตในบุพเพสันนิวาสครับ โดยในสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับ จากการที่จินดามณีของพระโหราธิบดีเป็นแบบเรียนของไทยครับ ก่อนที่จะเป็นเสมือนสัญลักษณ์แบบเรียนของไทย ซึ่งทำให้หนังสือแบบเรียนของไทยในสมัยต่อมาหลายๆเล่มก็ใช้ชื่อว่าจินดามณีเช่นเดียวกัน เช่น จินดามณีฉบับความแปลก จินดามณีฉบับครั้งแผ่นดินพระเจ้าบรมโกศครับ จินดามณีฉบับพิมพ์ของหมอบัตรเล และจินดามณีอื่นๆอีกมากมายครับ มหาวิทยาลัยแห่งแรกของไทย จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ คือมหาวิทยาลัยแห่งแรกของไทย ซึ่งถือกำเนิดจากโรงเรียนสำหรับฝึกหัดวิชาข้าราชการฝ่ายพลเรือนครับ โดยร.5 โปรดเกล้าให้แต่งตั้งขึ้น ณ ตึกยาวข้างประตูพิมานชัยศรีครับ ในพระบรมมหาราชวัง เมื่อพศ 2442 ครับ และเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนมหาดเล็ก เมื่อวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2445 ครับ โดยสมัยรัชกาลที่ 6 นะครับ พระองค์ทรงมีพระราชดำริที่จะขยายการศึกษาในโรงเรียนข้าราชการพลเรือนครับ ให้มีความกว้างมากยิ่งขึ้น โดยรับบุคคลธรรมดาครับที่จะศึกษาขั้นสูงให้เข้าเรียนได้ทั่วถึงกัน จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ประดิษฐานโรงเรียนข้าราชการพลเรือนขึ้นเป็นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เมื่อวันที่ 26 มีนาคม พุทธศักราช 2459 ครับ โดยในคณะช่วงแรกนะครับก็มีถึง 4 คณะด้วยกันครับ คือคณะรัฐประศาสนศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ และคณะอักษรศาสตร์และวิทยาศาสตร์ครับผม โรงพยาบาลแห่งแรกของไทย โรงพยาบาลศิริราชคือโรงพยาบาลแห่งแรกของไทยครับ ในสมัยรัชกาลที่ 5 ได้เกิดอหิวาตกโรคครับระบาดเมื่อประมาณพ.ศ. 2424 โดยในครั้งนั้นนะครับทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จัดตั้งโรงพยาบาลเกิดขึ้นชั่วคราวครับ แต่เมื่อโรคหาได้หายไป โรงพยาบาลก็ได้ปิดตัวลงครับ วันที่ 22 มีนาคม พุทธศักราช 2429 รัชกาลที่ 5 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งคณะกรรมการพิจารณาการจัดตั้งสร้างโรงพยาบาลครับ โดยสถานที่ของโรงพยาบาลนั้นอยู่ฝั่งทางทิศตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณพระราชวังบวรสถานพิมุขหรือวังหลังครับ เนื่องจากบริเวณดังกล่าวเนี่ยเป็นสถานที่รกร้าง ซึ่งพื้นที่นี้มีความร่มเย็นมากเหมาะสำหรับการสร้างโรงพยาบาลครับเพื่อรักษาผู้ป่วย โดยในระยะแรกนะครับคณะกรรมการจัดตั้งสร้างโรงพยาบาลนั้น ได้สร้างโรงเรือนพักผู้ป่วยถึง 6 หลังครับ และเมื่อวันที่ 26 เมษายน พุทธศักราช 2431 ครับ รัชกาลที่ 5 นะครับก็ได้ทรงกรุณาเสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธีเปิดครับ และพระราชทานนามว่า โรงพยาบาลศิริราชพยาบาล โดยทำการรักษาบำบัดผู้ป่วยไข้ทั้งแผนปัจจุบันและแผนโบราณของไทยด้วยครับ ธนาคารเอกชนแห่งแรกของไทย ธนาคารไทยพาณิชย์คือธนาคารเอกชนแห่งแรกของไทยครับ โดยกิจการของธนาคารเนี่ยได้เริ่มต้นในนามของบุ๊คคลับ เมื่อวันที่ 4 ตุลาคม พุทธศักราช 2447 ครับ ก่อตั้งโดยพระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหมื่นมหิศรราชฤทัย เนื่องจากขณะนั้นทรงเชื่อว่าสยามประเทศมีความจำเป็นต้องการระบบเงินธนาคาร เพื่อรับรองการเติบโตทางเศรษฐกิจการเงินของประเทศครับ หลังจากที่บุ๊คคลับขยายตัวทางธุรกิจขึ้นเป็นลำดับครับ รัชกาลที่ 5 ทรงกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานอำนาจพิเศษให้จัดตั้งบริษัทแบงก์สยามกัมมาจลทุนจำกัด เพื่อประกอบธุรกิจธนาคารไทยพาณิชย์อย่างเป็นทางการครับ ตั้งแต่วันที่ 30 มกราคม พุทธศักราช 2449 ครับ สถานีโทรทัศน์ช่องแรกของไทย สถานีโทรทัศน์ช่อง 4 บางขุนพรหมคือช่องแรกของไทยครับ โดยดำเนินงานภายใต้บริษัทของบริษัทไทยโทรทัศน์จำกัด โดยจดทะเบียนจัดตั้งบริษัทเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2495 ครับ มีชื่อเรียกขานตามอนุสัญญาสากลว่าด้วยวิทยุโทรทัศน์ว่า HS1 TV ตั้งอยู่ที่วังบางขุนพรหมครับ ที่ทำการของธนาคารแห่งประเทศไทยในปัจจุบัน โดยสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 4 บางขุนพรหมนะครับ ถือกำเนิดขึ้นตามดำริของจอมพลป.พิบูลสงครามครับนายกรัฐมนตรีในสมัยนั้น ซึ่งบรรดาข้าราชการกรมประชาสัมพันธ์ในขณะนั้นครับ ว่าต้องการที่จะให้ประเทศไทยเนี่ยมีการส่งโทรทัศน์ในประเทศขึ้น โดยผู้นำรัฐบาลจึงได้ให้กรมประชาสัมพันธ์จัดตั้งโครงการจัดตั้งวิทยุโทรทัศน์ภาพ โดยต่อที่ประชุมของคณะรัฐมนตรีครับในปี 2493 โดยคณะผู้ที่ปฏิบัติการในยุคแรกนั่นก็คือ โดยมีนายจำนงรังสิกุลครับหัวหน้าฝ่ายผลิตรายการ นายอัมพรพจนพิสุทธิ์หัวหน้าฝ่ายกำกับภาพ นายสมชายมาลาเจริญ หัวหน้าฝ่ายช่างกล้อง และหัวหน้าฝ่ายต่างๆ อีกหลายคนครับ โดยเมื่อวันศุกร์ที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2498 เนี่ยจึงมีการจัดพิธีเปิดสถานีโทรทัศน์ไทยวีสีช่อง 4 บางขุนพรหมขึ้นเป็นครั้งแรกครับ ซึ่งถือเป็นวันชาติด้วยในสมัยนั้นครับ ภาพยนตร์เรื่องแรกที่ถ่ายทำในไทย นางสาวสุวรรณคือภาพยนตร์เรื่องแรกที่ถ่ายทำในไทยครับ โดยเป็นภาพยนตร์ใบ้แนวรักใคร่ครับ ในปี 2466 ขนาด 35 มิลลิเมตร ความยาว 8 ม้วน เขียนบทและกำกับโดยเฮนรี่แมคเรย์ ซึ่งเป็นเรื่องแรกที่ถ่ายทำในสยามประเทศครับ โดยฮอลลีวูด ที่ใช้นักแสดงที่เป็นชาวสยามทั้งหมด เริ่มถ่ายทำตั้งแต่ต้นเดือนมีนาคม และสร้างเสร็จในเดือนมิถุนายนครับ โดยในปี 2465 โดยเริ่มฉายในครั้งแรกครับเมื่อวันที่ 22 มิถุนายน พุทธศักราช 2466 ในจังหวัดนครศรีธรรมราช และได้เข้าฉายในอเมริกาด้วยครับ โดยใช้ชื่อ Kingdom of Heaven โดยเข้ามาฉายในประเทศไทยได้เพียง 3 วันครับ ฟิล์มต้นฉบับก็ถูกสูญหายไปครับ นับเป็นโชคร้ายที่ปัจจุบันก็ไม่เหลือสิ่งใดที่เกี่ยวกับภาพยนตร์ในเรื่องนี้อีกเลยครับ นอกจากวัสดุประชาสัมพันธ์หรือของชำร่วยเล็กๆน้อยๆครับ ที่รักษาไว้ในหอภาพยนตร์ รถไฟสายแรกของไทย ทางรถไฟสายปากน้ำครับ คือรถไฟสายแรกของไทย โดยต่อมาเรียกรถไฟสายกรุงเทพสมุทรปราการ ซึ่งเป็นทางรถไฟเอกชนครับที่เดินรถระหว่างสถานีรถไฟหัวลำโพงกรุงเทพมหานคร จนถึงสถานีรถไฟปากน้ำจังหวัดสมุทรปราการครับ ซึ่งเป็นระยะทาง 21.3 กิโลเมตรครับ ตั้งแต่ปี 2436 ครับ ถึง 2503 ซึ่งเป็นทางรถไฟสายแรกของไทยครับ ที่ก่อตั้งขึ้นจากการเดินรถไฟหลวงสายกรุงเทพอยุธยาถึง 3 ปี แต่เดิมนะครับทางสายรถไฟดังกล่าวนี้ก็ได้เป็นสัมปทานของบริษัทรถไฟปากน้ำทุนจำกัด โดยรัชกาลที่ 5 นะครับ เสด็จพระราชดำเนินทรงไปทำพิธีเริ่มการก่อสร้างครับ โดยได้เริ่มเสด็จไปในพิธีเปิดด้วยครับ แต่เดิมทางรถไฟสายปากน้ำมีทั้งหมด 10 สถานี ต่อมาก็ได้เพิ่มเติมเป็น 12 สถานีครับ หลังจากการสิ้นสุดสัมปทานในเวลา 50 ปี เส้นทางของรถไฟดังกล่าวนี้นะครับ ก็ได้ตกอยู่ในการบริหารกิจการของกรมรถไฟต่อ ครั้งในสมัยรัฐบาลของจอมพลสฤษดิ์ธนะรัตน์นะครับ ได้ยกเลิกเส้นทางสายรถไฟปากน้ำเมื่อวันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2503 ครับ โดยต่อมานะครับก็ได้เป็นการสร้างถนนแทนนะครับ ปัจจุบันคือถนนพระราม 4 และถนนทางรถไฟสายเก่าปากน้ำครับ หนังสือพิมพ์ฉบับแรกของไทย หนังสือพิมพ์บางกอกรีคอร์เดอร์นะครับ คือหนังสือพิมพ์ฉบับแรกของไทย โดยมีการตีพิมพ์ระหว่างปี 2387 ถึง 2388 ครับ โดยอีกครั้งเมื่อปี 2407 ถึง 2411 ครับ โดยมีการเขียนและพิมพ์โดยหมอบัตเลนะครับ มิชชันนารีชาวอเมริกัน โดยในระยะแรกนะครับก็ได้เริ่มออกเป็นฉบับรายเดือน โดยต่อมาก็เปลี่ยนเป็นรายปักษ์หรือรายครึ่งเดือนครับ โดยฉบับแรกนะครับก็ได้เผยแพร่เป็นครั้งแรกนะครับ ตรงกับวันชาติของอเมริกาครับ เมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม 2387 ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ